ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณครูได้มารับวิทยากรนะคะ คุณครูปู่โชคนะคะ พร้อมทีมงานนะคะ มีรุ่นพี่นะคะ บอกว่ามาเรียนที่นี่แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะอ่าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังค่ะ มารอเด็กๆนะคะอ่าเพื่อที่จะเตรียมนั่งรถเพื่อที่ให้เด็ก
มีคนจ่อยกว่าหนูอีก
ๆ ได้เรียนรู้ในเรื่องของ
อะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรมดหรืออะไรเนี่ยเต็มเลย
<laughs> ทักษะในการรำวงมาตรฐานนะคะ มีพี่คนไหนบ้างนะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อลิเดียค่ะ
ลิเดียนะคะ เป็นคนจังหวัดอะไรคะ
เป็นคนจังหวัดอุดรค่ะ
ค่ะวันนี้วันนี้น้องๆจะแนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษให้พี่ๆฟังนะคะ เดี๋ยวพี่ๆก็ต้องแนะนำตัวภาษาอังกฤษเป็น <laughs> ตัวอย่างด้วยนะคะ
โอเคค่ะ
ค่ะ คนที่สองค่ะนี่สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อชีสเค้กค่ะมาจากเลย
มาจากจังหวัดเลยนะคะ <laughs> อ่ามาดูสุภาพบุรุษค่ะ
สวัสดีครับชื่อก้องครับมาจากกาฬสินธุ์
สวัสดีค่ะ พี่ก้องนะคะ พี่ก้องหล่อนะคะหล่อเท่มากค่ะ
ครับ ชื่อชินจังครับมาจากสุรินทร์ครับ
ชินจัง สุรินทร์นะคะ พวกเราอ่าก็คอมเมนต์ <laughs> เออมาดูคุณคุณครูปู่โชคนะคะ มาจากจังหวัด <laughs>
ให้กาสิน
เออเป็นคนกาฬสินธุ์นะคะ โอเคค่ะ
เพื่อพานทอง
ใช่ค่ะ เดี๋ยวพวกเราจะได้พบตัวเป็นๆนะคะ พี่เขาเก่งมากๆเลยนะคะ อ่า แล้วก็เป็นกำลังใจให้เด็กๆในการมาเรียนต่อที่นี่ได้เลยใช่ไหมคะ เรียนที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
มีความสุขค่ะ happy
ไงกรุ๊ป
เอ๊ะ happy ใช่ไหมคะอ๋อ
ไงกรุ๊ป
กิจกรรมเยอะมากค่ะ
น่าเห็นไหม แล้ว
ไอ้แม็กมาแล้ว
พี่ผู้ชายล่ะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เรียนที่นี่เป็นยังไงบ้างครับ
สนุกครับ
น่าเห็นไหมลูก เป็นไงบ้างครับ
สนุก
สนุกนะ เออ สนุกแบบ
ผมรอมันคนเดียวเนี่ย
<laughs> รอคนเดียวนะคะ ตอนนี้เหลืออีกหนึ่งคนนะคะ อ่า โอเคค่ะ
อาบน้ำยัง
เดี๋ยวคุณครูจะ
เออมาเลย
อ่าแนะนำสถานที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเดินทางไปที่ขอนแก่นนะคะ ไปพบพวกเราจะบ๊ายบายจ้า โอเคค่ะ
อันนี้โดนอะไร เตะ